อ้าว พี่หลง น้องอัน มาได้ยังไงคะเนี่ย
นี่แกกล้าดียังไงส่งพ่อไปอยู่บ้านพักคนชรา
พี่ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ทำกับพ่อแบบนี้ได้ไง
อ้าว พ่อไม่ได้อยู่กับพี่หลงในเมืองเหรอคะ
พี่กับอัน ส่งเงินให้แกดูแลพ่อทุกเดือน แล้วแกส่งพ่อไปอยู่บ้านพักคนชราทำไม
หรือว่าพี่เก็บเงินไว้ใช้คนเดียว
พี่เปล่านะ
เออ ผมเป็นคนส่งไปเองครับ
ใช่สิ นั่นมันไม่ใช่พ่อของพี่นี่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพี่เขยกับพี่นุ่นจะเป็นคนแบบนี้ ไปพี่หลง เราไปรับพ่อกลับมาอยู่กับเราดีกว่า
ยังมีหน้ามานั่งกินข้าวอย่างสบายใจอีก พ่อครับ
อ้าวหลง อัน มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ผมขอโทษนะครับพ่อ ผมผิดเอง ที่ไว้ใจผิดคน
พ่อคะ หนูกับพี่หลงมารับพ่อกลับบ้านค่ะ พี่นุ่นไม่อยากอยู่ดูแลพ่อ เดี๋ยวหนูกับพี่หลงดูแลพ่อเองค่ะ
พวกเธอสองคน เข้าใจนุ่นผิดแล้ว นุ่นเขาไม่ได้พาพ่อมาอยู่ที่นี่ จริงๆแล้ว พ่อแอบมาอยู่เอง
นุ่น คุณไอแบบนี้มา3-4 เดือนแล้วนะ คุณหมอก็บอกว่าต้องรีบรักษาโรคหอบหืดของคุณ ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันอันตรายมากเลยนะนุ่น ผมว่า คุณรีบไปรักษาเถอะ
ถ้านุ่นไปรักษา แล้วใครจะดูแลพ่อล่ะ
เราก็ให้พ่อไปอยู่กับพี่หลงแล้วก็น้องอันสักช่วงหนึ่งสิ
ไม่ต้องไปวุ่นวายเขาหรอก แค่เขาส่งเงินมาให้เรา แล้วก็พ่อใช้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ นุ่นไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวนุ่นไปพ่นยาบ่อยๆ เดี๋ยวก็หาย
แต่หมอบอกว่าต้องรีบรักษาแล้วนะนุ่น
พี่ไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวนุ่นไปทำกับข้าวให้พ่อก่อนนะ เดี๋ยวจะได้เวลาพ่อกินข้าวแล้ว พ่อคะ พ่อคะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ ทำไมไม่มีเสียง หรือว่าหลับอยู่ พ่อคะ พ่อคะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ พ่อไปไหนเนี่ย พี่เดียพี่ พี่เดีย พี่เห็นพ่อไหม
พ่อก็อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่นะพี่ ฉันหาจนทั่วแล้ว
หรือว่า พ่อยังหนีไปแล้ว พ่อ
พ่อจะไปไหนคะ
พ่อจะไปอยู่บ้านพักคนชรา
บ้านเราก็มี พ่อจะไปอยู่บ้านพักคนชราทำไมคะ
พ่อไม่อยากอยู่บ้าน พ่อเบื่อ ถ้าวันนี้แกไม่ให้พ่อไป วันข้างหน้าพ่อก็จะแอบหนีไปให้ได้
เอาอย่างนี้ไหมคะพ่อ พ่อไปอยู่กับพี่หลงสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ย้ายไปอยู่กับน้องอันสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วพ่อค่อยกลับไปอยู่บ้านเรา พ่อจะได้ไม่เบื่อไง
ได้ งั้นให้เดียไปส่งพ่อ
ได้ครับพ่อ เดี๋ยวผมไปส่งพ่อเองครับ
ไปเถิดเดีย พี่หลวงเขายังยุ่งกับงานอยู่ เดีย
ครับพ่อ
พาพ่อไปอยู่บ้านพักคนชราเถอะ ถือว่าพ่อขอนะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับพ่อ พ่อ อย่าทำแบบนี้สิครับ
เดียก็เห็นแล้วนี่ ว่าพี่หลงกับน้องอันเขางานยุ่งขนาดไหน แล้วเขาจะมีเวลามาดูแลพ่อเหรอ ไปเถอะ
ครับ
พ่อครับ เรากลับบ้านกันเถอะครับ
พ่อคะ เรากลับไปอยู่บ้านเรากันนะคะพ่อ
นี่แกกล้าได้ยังไง ส่งพ่อไปอยู่บ้านพักคนชรา
พี่ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ทำกับพ่อแบบนี้ได้ไง
อ้าว พ่อไม่ได้อยู่กับพี่หลงในเมืองเหรอคะ
พี่กับพัน ส่งเงินให้แกดูแลพ่อทุกเดือน แล้วแกส่งพ่อไปอยู่บ้านพักคนชราทำไม
หรือว่าพี่เก็บเงินไว้ใช้คนเดียว
พี่เปล่านะ
ผมเป็นคนส่งไปเองครับ
ใช่สิ นั่นมันไม่ใช่พ่อของพี่นี่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพี่เขยกับพี่นุ่นจะเป็นคนแบบนี้ ไปพี่หลง เราไปรับพ่อกลับมาอยู่กับเราดีกว่า พี่นุ่น พี่มีปัญหาอะไร ทำไมไม่บอกพวกเราล่ะ
ใช่ เราเป็นพี่น้องกันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนเรื่องตอนเช้า พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ฉันก็ขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรหรอก
ขนมจีนได้แล้วครับคุณลุง ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เดีย พี่จะให้พวกเขามากินถ้วยละ5 บาทแบบนี้ไม่ได้แล้วนะพี่
อัน อะไรที่ช่วยกันได้เราก็ช่วยกันไปสิ
ทุกวันนี้ลูกค้าก็น้อย เศรษฐกิจก็ไม่ดี พี่ยังคิดที่จะช่วยคนอื่นอีกเหรอ
เก็บเงินด้วยครับ
ครับรอสักครู่นะครับ อันเดี๋ยวพี่ไปเก็บเงินก่อนนะฝากเก็บถ้วยตัวนี้ด้วย
ฉันคิดถูกหรือว่าคิดผิดที่ได้ผัวแบบนี้
กินอิ่มไหมครับคุณลุงวันนี้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติอร่อยเหมือนเดิมครับ แล้วค่าขนมจีนนี่เท่าไหร่ครับ
วันนี้คุณลุงได้นำบัตรสมาชิกมาไหมครับ
เอามาครับ เอามา
ถ้ามีบัตรสมาชิกก็ราคาเท่าเดิมครับถ้วยละ5 บาทครั้งหน้าถ้ามากินที่ร้านอย่าลืมนำบัตรสมาชิกมาด้วยนะครับ
ครับ
จะยืนมองอีกนานไหม เอาถ้วยไปล้างสิ
พี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่สองครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ลูกค้าประจำมาอีกละ
อันเดี๋ยวพี่ไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าก่อนนะ ฝากอันเก็บด้วยได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณพาเมล่า
พรุ่งนี้คุณออนต้องไปประชุมที่เชียงใหม่ตอนบ่ายนะคะ
ขอบคุณนะคะที่โทรมาเตือน ออนจำได้ค่ะ ยังไงรบกวนคุณพาเมล่าช่วยเตรียมเอกสารที่จะประชุมให้ออนด้วยนะคะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
พี่ครับ เก็บตังค์ด้วยครับ
ทั้งหมด70 บาทค่ะ
คุณครับ แต่เรามีบัตรสมาชิกนะครับ
ถ้ามีบัตรสมาชิกถ้วยละ5 บาทครับ2ถ้วยก็10 บาทครับ
พี่เดีย
อันถ้วยไปล้างไป 2 ถ้วย 10 บาทครับ
นี่นะครับ
ไว้มาใหม่นะครับ
เออคุณคะ เก็บเงินด้วยค่ะ
ครับ ทั้งหมด55 บาทครับ
เออคุณคะ ฉันต้องทำยังไงถึงจะเป็นสมาชิกทางร้านเหมือนกับพวกเขาคะ
อ๋อ บัตรสมาชิกที่พวกเขามี ผมทำขึ้นมาเองครับ จริงๆแล้ว ผมแค่อยากช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนไหนมีรายได้น้อยหรือรายได้มาก
อ๋อ พวกพี่ๆเขาเป็นคนแถวนี้แหละครับ ผมเห็นพวกเขาตั้งแต่ผมยังเด็กๆ พวกเขามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ตั้งแต่สมัยที่พ่อผมยังอยู่ ก่อนที่พ่อผมจะจากไป พ่อผมเคยสอนว่า ให้ผมช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเราให้มากๆ ผมก็เลยทำบัตรสมาชิกนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือคนที่หาเช้ากินค่ำอะครับ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นฉันขอสแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวสแกนที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยครับ
โอนแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณครับ คุณครับ คุณโอนเงินมาผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ถือซะว่าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉันก็มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านคุณหลายรอบแล้ว ฉันเองก็เห็นคุณช่วยเหลือคนไว้ไม่น้อย
นี่ครับ เก็บตังค์ด้วยครับ
ครับ ถ้วยละ5 บาทครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่ามันเกินมาหลายหมื่นเลยนะครับ
ถือซะว่าเราแทำบุญร่วมกันคะ
มีอะไรเหรอพี่เดีย เงินใครอะพี่ แล้วทำไมโอนมาเยอะขนาดนี้